คนมาพบกับช่อง Naru Style อีกครั้งแล้วนะคะ มาพร้อมกับนี่คอนเทนต์ทำสีผมด้วยตัวเองนะคะ เดี๋ยวจะมาลองทำให้ดูว่าสีผมจะออกมาเป็นยังไงนะ ด้วย Product ตัวนี้ค่ะ สีของ L'Oreal Excellence เป็นสีบลอนด์อ่อนประกายหม่นเหลือบเขียวนะคะ number เจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด ตัวนี้เลย ตัวนี้คือสามารถทำเองได้ที่บ้านและทำได้ง่ายๆนะคะ โดยเขาจะมีอุปกรณ์มาในกล่องมีอยู่ สี่ ชิ้นนะคะ ชิ้นแรกจะเป็นเซรั่มสำหรับทาปลายผมหรือผมบริเวณที่อ่อนแอเพื่อ ป้องกันไม่ให้ผมเสียมากขึ้นนะคะ แล้วตัวที่สองกับที่สามเนี่ย ตัวนี้จะเป็น ครีมย้อมกับตัวเม็ดสีนะคะ ผสมกันแล้วก็หมักผมทิ้งไว้ สามสิบ นาที ปุ๊บล้างออกก็จะมีตัวที่สี่ค่ะ เป็นทรีทเมนต์เข้มข้นผมไม่ให้ผมแห้งเสียค่ะ ดังนั้นเดี๋ยวมาลองดูกันว่าผลจะออกมาเป็นยังไง สีจะเปลี่ยนจากสีเหลืองแดงๆทองๆไม่เท่ากันเนี่ยจะให้มันสม่ำเสมอ แล้วก็ดูเป็นสีโทนเขียวได้ไหมนะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เราก็แกะกล่องออกมาเนาะ ก็จะพบว่ามีสี่ชิ้นอย่างที่นุชบอก เมื่อกี้ โดยที่จะเริ่มจาก อันดับแรกก่อนนะคะ เราต้องมีถุงดำค่ะ เพราะว่าในกล่องเขาไม่มีค่ะ ก็จะได้หัวแบบที่ใส่หัวเข้าไปตรงนี้นะคะ แล้วก็ตัด ข้างๆให้มันกางออกนิดนึงนะคะ ค่ะ แล้วก็เลยมาเริ่มสวมกันเลย ถ้าผมออกมา จะเห็นว่ามันไม่คลุมทั้งหมดใช่ไหมคะ เราทำสองถุงนะ โอเคค่ะ เมื่อลงเซรั่มทั่วบริเวณที่เราคิดว่ามันอ่อนแอแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะทำการแบ่งช่อผมเลย ครึ่งง่ายๆนะคะ มัด แบ่งช่อผมเสร็จแล้วนะคะ ใส่ถุงมือก่อน จะมีถุงมือมาให้ มีคู่มือการใช้มาให้นะคะ คู่มือการใช้ พร้อมข้างในเป็นถุงมือ เอาสองตัวนี้ผสมกันค่ะ เป็นฝาตัวนี้นะคะ ก็เริ่มเลย ก็เขาออกแบบมาใช้ง่ายมากนะคะ เพราะว่าอุปกรณ์อะไรก็ มีแม้กระทั่งหัวหวีในการ บีบหยอดเข้าไปมันก็จะ หนึ่งไม่เลอะเทอะ แล้วก็ มีความวาง วางเอ่อ ครีมย้อมผมได้ตรงจุดกับช่อผมที่ ที่เราแบ่งออกมานะคะ ก็ลองดูว่าจะออกมาเป็นยังไงนะคะ ปริมาณการใช้ก็ ขึ้นอยู่กับว่าผมหนาผมยาวผมน้อยนะคะ ก็คือนุชอาจจะต้องใช้สองกล่องเพราะมันเป็นผมต่อด้วย ก็เลยซื้อมาสองกล่อง นี้เดี๋ยวลองดูก่อนว่าขวดแรกพอไหมนะ ค่อยผสมขวดที่สอง ที่ทำข้างในโคนก่อนเพราะว่าเป็นบริเวณที่ผมสุขภาพดีสุดสีมันจะติดยากสุดนะคะ แล้วก็ ผมมัน ถ้าทำข้างบนอ่ะผมมันติดง่ายสีติดง่ายแล้วก็ มีความผมเสียเพิ่มขึ้นเพราะว่าเราทิ้งระยะเวลานานสุด แต่อันเนี้ยผมจะดีกว่า ผมมีความแข็งแรงกว่าดังนั้น มันจะสามารถคอนแทคหรือว่าทิ้งน้ำยาไว้ให้ได้นานกว่าบริเวณอื่นได้ โดยที่ผมไม่ไม่เกิดการเสียง่ายเท่ากับด้านบน ดังนั้นเราก็ เริ่มจากข้างในก่อน จนว่าทั่ว ข้างนี้ค่ะ ค่ะ ก็เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวรออีก สามสิบ นาทีมาดูกันว่าสีผมจะออกมาเป็นยังไงนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นสีผมที่ได้จากออกจากแสงธรรมชาติข้างนอกนะ ก็จะเป็นสีโทน จากสีเหลืองทองที่เป็นออกแบบ เป็นเหลืองสนิมแล้วค่ะ ก็ใช้ตัว Excellence สี number เจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด สีก็จะออกมาเป็นสีน้ำตาลเนาะ อม เหลือบ เขียวนิดๆค่ะทุกคนนี่ก็เป็นสี มีแสงนะคะ เวลาเจอแสงไฟนีออนก็จะเป็นสี ออกเขียวๆเนาะ สีก็จะประมาณนี้ ก็คือสีของผมอะค่ะ มันจะ ไปตามแสงที่เราไป อยู่สภาวะแสงต่างๆที่เราเข้าไป อยู่ภายใต้สภาวะแสงต่างๆเนาะ อย่างถ้าสีใน แสงนีออนก็จะออกเขียวประมาณนี้นะคะ นี่คือผลลัพธ์ที่ได้จากการย้อมผม L'Oreal สีนี้ค่ะ